Play Store เอาครับกลับเข้ามาครับกับ Play Store Extreme นะครับเทปพิเศษแบบนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหนั่งลุ้นนานมากแพนนี้หน้าคว่ำห้าสิบเมตรตลอด
ครับ พี่ก็พูดไป
เออ มันเป็นเรื่องจริง
เดี๋ยวผมกลับไปเตะฟุตบอลก็ได้พูดอย่างเงี้ย
ถามความรู้สึกของฮีโร่เราก่อนเลยโอ้โหรับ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 ฮีโร่หน่อยรับฮีโร่หน่อยเออ
วาง วางวางบอร์ดยัง วางบอร์ดแล้วหันหน้าไปฝั่งนู้น
เออยืน
หันหน้าไปฝั่งนู้น
ทำไมครับแพนแพน
ไม่ครับผม ผมจะขอถีบลงไปสักทีหนึ่งทำไมครับ
โหแพน ใจร้ายใจร้ายมานี่ถามฮีโร่เราก่อนเลยความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างกับทักษะการเล่น wakeboard ที่ตรงนี้ก้าวนำแพนไปแล้วครับ
ต้องบอกตามตรงฮะ
ครับ
ก็แค่ทำตามที่พี่อ้ำบอกครับผม
เออ
ถ้าคนไม่ทำตามครับผมไปเก่งสู้เลยสู้เงี้ย
เออ
ก็ล้มแถวเนี้ยครับผม
ก็ปกติเวลาผมเจอผู้หญิงผมเก่งสู้ตลอด
อุ้ย
อ๋อผมก็พลิ้วไหวนุ่มนวลครับผม
เออ ผิวไหวนุ่มนวลผิวไหวนุ่มนวลแล้วเป็นไงกีฬาชนิดนี้ชอบไหมครับสนุกไหม
นุ่มนวล ผมว่าชอบนะครับเมื่อกี้ผมลองยืนดูยืนได้แต่ว่าขาแข็งไม่พอมาถึงตรงกลางแล้วลง
อืม ก็คือขามันล้าใช่ไหม
ล้าใช่
มันได้กล้ามเนื้อน่าน่าจะได้กล้ามแขนกล้ามขาได้หมดเลย
ใช่ทั้งตัวได้ทั้งตัวเหมือนว่ายน้ำเลย
นะ ความสนุกของคุณผมเห็นคุณไปถึงนู่นเลยนะ
ครับผม
ไปถึงนู่นรอบเกือบรอบนึงเลยนะแต่แพนเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับผมปักปักปักร่วมอย่างนี้ตลอด
ครับ อัน ผมก็นึกว่าเขามารอบนึงก่อนผม
เอาเหรอ
ไม่
ครับ
ผมอะนำคุณน็อกรอบแล้ว แล้วผมก็มาปล่อยรอคุณตรงนี้
เออ
เออ
พี่ก็บอกว่ามีอันนี้มีซ้อมว่ายน้ำกัน
เออ
ซ้อมว่ายน้ำกันตรงนี้
ครับแพนครับความรู้สึกของคุณครับ
โอ้ไม่รู้เลย
No comment ครับผม
No comment เลยงั้นเราต้องไปถามพี่อ้ำดีกว่าเบรกนี้เดี๋ยวถามพี่อ้ำดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างกับลูกศิษย์ทั้งสองคนครับทักษะทั้งสองคน skill เนี่ยเล่นครั้งแรกของพวกเขาเป็นยังไงบ้างครับพี่อ้ำครับ
ก็
เอาทีละคนเลยเอาแบบไม่ต้องเกรงใจเอาฝั่งตูนก่อนตูนก่อน
ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่า
ตูน อืม
บางทีอาจจะมีทักษะที่แตกต่างกันคนละสไตล์
ครับ
คือคนนึงจะแบบว่าตัวอ่อนหน่อย จะแบบ
อ่าตูน
สามารถนั่งได้เยอะ สามารถดึงได้ได้เยอะ
ครับ
ก็อาจ
ไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อมาก
ไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อมาก ก็อาจจะแบบ
อืม
เข้ากับจังหวะของของเคเบิลดึงไปได้
อ๋อทางฝั่งนี้ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
มาเล่นครั้งแรกก็ถือว่าคุณตูนสอบผ่าน
โอ้ถือว่าเร็วเลยครับ ถือว่าถือว่าถือว่า
โอ้ ยความภาคภูมิใจของรายการโอ้
เฮ้ย ขอตบด้วยดิ
โอ้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ความภาคภูมิใจของรายอีกฝั่งหนึ่งลูกศิษย์คนนี้ยังไปไม่ได้เลยนะพี่อ้ำยังไงครับ
ครับ ก็บางทีน้องเขามีแรงแรงเยอะนะแข็งแรงร่างกายแข็งแรง
อืม
แต่ว่าบางทีอาจจะไปสู้มันมากไปหน่อย
อืม ครับ
ก็เลยก็เลยหาจุดหาจังหวะอยู่ ถ้าเจอจังหวะนั้นก็อาจจะเล่นได้ไม่ยากเหมือนกัน
ไม่แล้วการทรงตัวของเขามันผมว่าจังหวะออกยังไม่ค่อยดีนะครับ
การ ครับ ก็บางทีเขาแรงเยอะไงเขาอาจจะแบบว่าสู้
อ๋อ
ดึงแรงไป
มันเยอะ
อืม
ดึงแรงไปไม่ได้ปล่อยให้มันลากเราไปอะไรเงี้ย
อย่างนี้พี่อ้ำสรุปเลยได้ไหมว่าตูนกับแพนใครเก่งกว่ากันครับ
พี่โด่งพี่ยังต้องถามอีกเหรอพี่
อ๋ออ๋อเอ้ตูนครับอยากจะพูดอะไรกับฝั่งนู้นไหมครับเขายังไปไม่ได้
เออ
ผมมารักน้องเสมอนะครับผมน้องอ่ะ
นี่
น้อง <laughs> เนี่ยผมพูดดีๆนะครับเนี่ย
คุณไปยืนริมๆดิ ไม่ผมจะส่งคุณลงไปเล่นอี
เออ
อ๋อ
กรอบ
เออ
คือผมมารักน้องจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเห็นพี่โด่งพูดแล้วก็เดี๋ยวเห็นน้องแอบไปนั่งร้องไห้อยู่แป๊บนึงแล้วผมก็เห็นใจนี่ไม่ใช่เหงื่อนะครับนี่คือเหงื่อของหัวใจครับผม
ครับ อืม เออ เออไม่คือคือเขาไม่สามารถที่จะออกท่านั้นได้จนเขาไปปรึกษาพี่อ้ำขอแบบกระโดดออกไปเลยได้ไหม
เหงื่อหัวใจ กระโดด
แบบนั่งออกไปซึ่ง
แล้วเป็นยังไงครับ
หน้าคว่ำอยู่ห้าสิบเมตรตรงเนี้ยยังไปไม่ถึงไหนเลยวันนี้เราต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะถือว่ามาเป็นอาจารย์ให้กับน้องๆรวมไปถึง
ใช่ยังไม่หมดแค่นั้นพี่โด่งครับสำหรับที่นี่นี่เขามีห้องพักด้วยนะ
ครับผมเป็นกูรู ใช่เดี๋ยวเราขอบคุณที่เขาสอนพวกคุณก่อนแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวอยากจะให้พี่อ้ำเนี่ยฝากถึงแฟนๆที่ดูรายการอยู่แล้วอยากจะมาเล่นที่นี่เพราะเห็นบอกว่านอกจากมีกิจกรรม
ไทยเวกพาร์ค อ่า ฝากเลยดีกว่า
wakeboard ทางน้ำแล้วที่นี่ยังมีที่พักด้วยใช่ไหมครับยังไงครับฝากเลยครับ
ครับ ก็ฝากฝากจะฝากถึงเพื่อนๆที่อยากจะมาลองเล่น wakeboard ก็มาลองเล่นได้ครับ
ครับ
ที่เนี่ยที่บึงไทยเวกพาร์คอยู่ลำ
ไทยเวกพาร์ค
ครับอยู่ลำลูกกาคลองหก
อืมเดินทางมายังไงครับพี่ครับ
นะ เดินทางมาถ้าจาก ขึ้นทางด่วนมาจากในเมืองที่ไหนก็ได้ครับวิ่งมาทางด่วน
ครับ อืม
มอเตอร์เวย์
รามอินทรา
อืม
วิ่งมาจนสุดเลยจะมีทางออกมารามลำลูกกาเลย
เลี้ยวขวา
อืมก็เข้ามาก็ถามใครแถวนี้ก็ได้นะครับหรือว่ามาตามป้ายเพราะว่าพวกผมก็มาตามป้ายเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ป้ายใหญ่เบ้อเร่อเลย
อ๋อครับ นะ
เออไทยเวกพาร์ค
ใช่
ครับ
นะครับแล้วที่พักนี่คือยังไงครับพี่พี่อ้ำครับ
ครับ ก็เรามีห้องพักด้วยก็คือว่าสมมุติบางคนที่อยากจะมาเล่นแล้วบางทีก็
อืม
วันหยุดอยากจะนอนต่อเล่นต่ออีกวันหนึ่งเลย
เออ
หรือว่า
อ๋อ
เล่นด้วยนอนด้วยที่นี่เลยทีเดียวมีมีอาหารการกินด้วย
ใช่
ใช่มี
สบายไม่ต้องไปไหน
ใช่ หรือว่ามายาวๆจากต่างจังหวัดหรือคนที่อยู่อีกที่หนึ่งที่ไหน
ต่างประเทศอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็ได้ครับ
ก็มีเหมือนกัน
มาอยู่ยาวๆเลยก็ได้
ฝรั่งมาอยู่เยอะ
อืมแล้วถ้าเกิดอยากจะมาเอาราคาแบบ
บิ๊กซีพี่ซีแหละ
เล่นทั้งวันถ้าเกิดเรามาเล่นทั้งวันเขามีโปรโมชั่นด้วยแล้ว
ของเก่า
ช่วงนี้ฮะ
ก็ราคาถ้าเกิดใครอยากจะมาเล่นเขาคิดเป็นชั่วโมงด้วยใช่ไหมพี่อ้ำครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็น walk in เข้ามาตั๋วก็จะมีอยู่ สาม อย่างก็คือมี สอง ชั่วโมง สี่ชั่วโมง
ครับ
และทั้งวันนะ
เออ
ครับ
ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ก็เริ่มต้นเราก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท
โอ้ไม่แพง
สูงสุดที่ทั้งวันก็จะประมาณอยู่ที่
อืม
แปดร้อย กว่าบาท
โอ้ก็มาติดต่อได้ครับ
อันนี้คือราคาสมาชิกนะฮะก็คือแนะนำมาถึงก็ให้ทำบัตรส่วนลดเลย ก็ใช้ได้เลย
อืมเฮ้ยผมว่าคุ้มนะ
ก็คือบอกได้มาจากช่อง You Channel อะไรอย่างนี้
เออ
ได้เลย
ไม่พี่โด่งว่ามันคุ้มนะคุณคิดดูนะครับคุณสามารถเล่นแบบหน้าคว่ำหน้าคว่ำแบบแพนหรือว่าจะเล่นเก่งๆแบบตูนพุ่งทะยานไปนู่นครับ
คุ้มคุ้ม เฮ้ยพี่
เล่นได้ทั้งวัน
ทั้งวัน
ในราคาสมาชิกแปดร้อยบาทเท่านั้น
ก็ใครอยู่น้ำแบบผมก็มา
ครับ
ครับ
ทานน้ำที่นี่ได้ที่บึงน้ำอร่อยมาก
เออ ไม่แล้วพี่โด่ง
ผมทานไปหลายอึกอยู่เหมือนกัน
พี่โด่งบอกเลยเขาก็จะมีกิจกรรม extreme สนุกๆให้เราได้เล่นรวมถึงใครหิวข้าวหิวน้ำที่นี่ก็จะมีจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มด้วย
อืม
ครับ
นะครับเดินทางมาได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนเลยครับขอบคุณพี่อ้ำมากๆครับ
ขอบคุณครับผมพี่อาผมครับ
เอาละครับใครที่อยากจะมานะครับฝากไว้ครับไทยเวกพาร์คนะครับสนุกสนานจริงๆนะครับไม่ไกลจากกทมด้วยมาพักผ่อนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ที่สำคัญนะอีกนิดนึงครับ
อะไรครับ
ตอนกลางคืนก็เล่นได้พี่อ้ำบอกว่าปิดกี่โมงปิดปิดกี่
ได้คือเล่นได้
เอ่อวันทุกวันปิดถึงสี่ทุ่มครึ่งครับแต่จะมีวันศุกร์เสาร์ที่เปิดถึงเที่ยงคืนเลย
โมงนะครับ เออ ถึงเที่ยงคืนคือใครที่แบบกลัวแดดหรือว่าสาวๆที่กลัวดำ
บอกมา
มาเล่นสักทุ่มหนึ่งก็ได้
ห้ามบอกมาสาวๆเนี่ยจะมาช่วงกลางคืนเยอะกลางคืนเยอะแล้วก็เดี๋ยวโดดตุ้มตามแถวเนี้ยเราก็ลงไปรับเขาขึ้นมา
ครับผม เออ
อ๋อเราก็ต้อง
ที่ผมฝึกกระโดดตุ้มตามเพื่อจะได้ร่วมกับ
อ๋อ
เออ
สาว
ท่าทุเรศมากเลยนะฮะท่าโดดทุเรศจริงเลยอะ
ใช่ทุเรศจริงๆก็สี่ห้าทุ่มพอเล่นเหนื่อยก็ชวนสาวๆเนี่ยมีที่พักต่อเอ
ๆนี่เออ
ออ่ะฝากไว้ด้วย
นี่เขาพยักหน้าคิดอยู่เออ
ฝากไว้ด้วยกับไทยเวกพาร์คครับเอาครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับไปฟังเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาสนุกกันต่อเดี๋ยวยังจะให้คุณฝึกต่อด้วยนะ
ครับ
เอาจนกว่าคุณจะสามารถชนะตูนได้อะ
ผมขอยืนให้ได้ผมพอใจแล้ว
เออ
ขอยืนให้ได้พอแล้ว
แต่ตูนนี่คือความภาคภูมิใจของรายการนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวฟังเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อที่
เออ
Play Store ที่นี่มีแต่เล่นครับ
แต่ขอบคุณพี่อาร์มด้วยครับ
ขอบคุณครับพี่อมครับ